รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Mr. Worldwide.
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม G83 ในรายวิชาชีวิตและสุขภาพ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาจำลองสถานการณ์การขับขี่รถย้อนศรค่ะ
อุบัติเหตุนะคะ ไม่ได้เกิดจากเคราะห์กรรม หรือว่าโชคชะตาแต่อย่างใด แต่เกิดจากความมักง่าย ความประมาท ขาดความรู้และประสบการณ์
ปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แก่ พฤติกรรมมักง่ายที่ชอบขับรถย้อนศรเลี้ยวในทางที่ห้ามเลี้ยว ไม่เปิดสัญญาณไฟ ชอบผ่าไฟแดง และอื่นๆอีกมากมาย พฤติกรรมเหล่านี้จะเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
และทุกวันนี้นะคะ หน้ามอของเรามีนิสิตจำนวนมากที่นำรถจักรยานยนต์มาใช้ และปัญหาที่เกิดขึ้นคือการขับขี่รถย้อนศรเพราะทุกคนคิดว่าเป็นความสะดวกสบาย
ค่ะ ต่อไปนะคะ เชิญรับชมสถานการณ์จำลองการขับขี่รถย้อนศรได้เลยค่ะ
พวกแกวันนี้เรียนเยอะเนาะแบบโคตรเหนื่อยเลยตั้งแต่เช้าจนหลดเย็นเลยเนี่ย
ใช่ใช่เหนื่อยเหมือนกัน
เออหิวอ่ะไปหาอะไรกินกันไหมตลาดอยู่แค่นี้เองใกล้นิดเดียวเดี๋ยวย้อนศรไปก็ถึงละ
เฮ้ยมันไม่ดีมันผิดกฎหมายมันอันตรายอีกด้วยนะ
โอ้แค่นี้เองนิดเดียว
ก็คิดอย่างนี้ไงตายมาเยอะแล้วอ่ะก็เห็นไหมว่ารถย้อนศรไม่ดีตำรวจก็จับ
โอ๊ยเออก็ได้
ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวมอพะเยาทุกคนนะคะ ว่าการขับรถย้อนศรมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และอันตรายต่อชีวิตอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะเป็นผู้ประสบการณ์จริงนะคะ จากการขับรถย้อนศรหน้ามอค่ะ รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ป้ายทะเบียนของดิฉันนะคะ ได้ถูกถ่ายค่ะ แล้วส่งไปที่บ้านนะคะ เสียค่าปรับทั้งหมด 600 บาทค่ะ มันแพงมากเลยใช่ไหมคะ แต่ดิฉันนะคะเป็นครั้งแรกค่ะตำรวจก็เลยลดหย่อนและตักเตือนให้ค่ะ เสียไป 300 ค่ะ ครึ่งหนึ่งก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ว่าอย่าขับรถย้อนศรนะคะ ทั้งอันตรายและก็ผิดกฎหมายด้วยค่ะ เสียเงินด้วยค่ะ เสียหน้าด้วยค่ะ แล้วก็อายด้วยค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ขอฝากคำคมดีๆ เพื่อเอาไว้เตือนสติผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ทุกคนค่ะ
ขี่ตามศรจราจรปลอดภัยเพื่อวินัยท้องถนนค่ะ การขับขี่ย้อนศรสะท้อนความเห็นแก่ตัว
ย้อนศรเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะ
กลุ่ม G83 ในรายวิชาชีวิตและสุขภาพขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
บ๊ายบาย Who's Taylor Swift anyway? Who? It seems like one of those nights we ditch the whole scene, the whole scene. Instead of sleeping.